ทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้นเนี่ยก็คือการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ค่ะ
วันนี้เนี่ยเราเห็นสมเด็จฮุนเซนพยายามที่จะออกมา พูดนะครับเพราะว่ามันเริ่มมีแรง
ค่ะ
เสียงของพี่น้องประชาชนเนี่ยที่สนับสนุนให้มีการตัดพวกตัดไฟแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ค่ะ
อะไรต่างๆเนี่ยนะครับสมเด็จฮุนเซนเขาก็เริ่มออกมาพูดในทางโกรธเกรี้ยว ว่าประเทศไทยจะได้รับผลกระทบอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นว่าอันเนี้ยเรา
ค่ะ
ถูกตัวนะครับเราไปถูกทางนะครับ ในเมื่อในอดีตอาจจะเป็นห่วงนะครับว่าถ้าเราไปปราบปรามจริงจังมันกระทบความสัมพันธ์อะไรต่างๆวันนี้ความสัมพันธ์ทางกัมพูชาเนี่ยเขา ก็ไม่ได้แคร์อะไรอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะใช้จังหวะนี้แหละในการที่จะแก้ปัญหาภายในประเทศของเราด้วยการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ให้ราบคาบนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดไฟฟ้าโดยเฉพาะฝั่งปอยเปตนะครับเป็นการตัดอินเทอร์เน็ตนะครับรวมไปถึงการ
ค่ะ
จัดการนะครับกับบรรดาพวกทุนสีเทาทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นไทยกัมพูชาจีนเทา คือต้องยอมรับว่าจีนเนี่ยนะครับเขาให้อาวุธกัมพูชา
ค่ะ
นะครับผมเองก็ไม่ทราบเจตนาของจีนว่าจีนเนี่ยนะครับต้องการอะไร เพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยจีนที่ผ่านมาก็ได้ประโยชน์จากประเทศไทยเยอะนะครับการค้าขายเนี่ยเราขาดทุนจีน มากมายมหาศาลและที่ผ่านมารัฐบาลก็พยายามที่จะ เลี่ยงในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้นะครับเพราะกลัวจะกระทบต่อความสัมพันธ์แต่กลายเป็นว่าวันนี้จีนเนี่ยนะครับกลับ ให้อาวุธกัมพูชาเยอะมากนะคือความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาเนี่ยมองจากดาวอังคารใครๆก็รู้ว่า มันมีความเปราะบางอยู่การที่จีนเสริมเขี้ยวเล็บให้กับกัมพูชามาโดยตลอดเนี่ยผมเองก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นไปเพราะอะไรนะครับมากไปกว่านั้นเนี่ยนะครับ เราเองก็คงต้องไปคุยกับจีนนะฮะยังไงผมก็ยืนยันว่าต้องคุยกับจีนว่า จีนเนี่ยต้องการอะไรนะครับมีความเห็นในเรื่องนี้อย่างไรนะครับเพราะว่า ประชาชนคนไทยเนี่ยก็เริ่มตั้งคำถามดังมากขึ้นนะครับว่า สิ่งที่จีนกำลังทำอยู่เนี่ยมันอาจจะเป็นปฏิปักษ์ต่อไทยได้